อันหมู่เจ้าอันฝากให้เด้อค่ะ คันตัดคลิปไปลงหมู่เจ้าก็อย่าเอาคลิปอันอย่าเฮ็ดเสียงดังหลาย ข้างๆ เด็กน้อยที่แม่แอนกับแม่แตนหัวเราะน่ะ คือเด็กน้อยเขาหยอกกัน เขาหวงแม่ ผู้หนึ่งหวงแม่ บัดนี้อยากให้ผู้นี่ยับออกก่อนสิ ผู้นี่สิเข้าก่อนนะ จังหวะของมันน่ะ แล้วที่นี่มันไปตัดเอารูป แล้วก็ไปเฮ็ดเสียงดังตบตบ มันก็เป็นตาให้เขาเจ้าอันนั้นอยู่ เป็นตาเขาเจ้าคอมเมนต์ว่าอยู่ เพราะว่ามันเสียงดังแฮงเนาะ ที่จริงเนี่ยมันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันแค่เด็กน้อยแค่เขาหยอกกัน เขาหยอกกันแล้วผู้ใหญ่เขาก็ เออ ที่เขาหัวนี่ เขาฮู้ว่า เออ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ จั่งซี้นะ เวลาจังหวะที่เขาผู้ใดสิเข้ามาหาแม่น่ะ มันสิหวงกันจั่งซี้นะ เด็กน้อยสองคนน่ะนะ เขาก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก เขาเจ้าคอมเมนต์มาก็ถืกอยู่ เพราะว่าอันว่าให้สอนหลานดีๆ เด้ ยายสอนเด้ค่ะ แม่ก็สอน คือเวลาเขาตีกันน่ะ พวกยายจะสอนตลอด ห้ามทำกัน เห็นบ่ หมู่เจ้าเบิ่งข่อยตอนคลิปที่แรก หมู่เจ้าสิฮู้เลยว่า ยายสอนเขาให้เขาขอโทษกัน ยายตี ยายตีเขา ที่จริงน่ะ เด็กน้อยสองคนนี่เขาฮักกันเด้ เขาฮักกันเด้พี่น้อง แล้วเขาสิหวงระหว่าง ถ้าเกิดพ่อกับแม่เขาโดนๆ เห็นกันจั่งซี้ เขาสิแบบ ขอ ถ้าคนหนึ่งสิแล่นเข้าไปปุ๊บ คนหนึ่งสิเข้าไปจั่งซี้ก็คือหวงกัน เห็นไหม เขาอยากกูเข้าก่อนจั่งซี้แหม มึงเข้าทีหลังจั่งซี้แหม กูมึงซี้เลยเด้พี่น้อง ว่าเป็นหยังดอก บัดนี้ จับไว้ดีนะ
ขึ้นมา
นี่ล่ะพี่น้อง
มานะ หันหลังมา
แม่น บางเพจเขาเจ้าลงไปก็ บัดนี้ก็มากระทบฮอดหมู่เฮาไปแล้ว กระทบฮอดเจ้าของเพจ
ดี
ก็เบิ่งอยู่เด้ แม่แตนก็เบิ่งอยู่ บางทีอั่นเขาเจ้าก็อยากได้คลิปเนาะ เอาไปลง ลงแล้วให้คนเข้าไปเบิ่งเจ้าของหลายๆ จั่งซี้นะ เอา